ครับเหลี่ยมนี้นะครับทางหนุ่ยกับฮอตครับต่อฝั่งนี้3คนครับตัวทำฝั่งนี้ต้องรอทำนะครับรอข้ามนะครับ เป็นตะกร้อ3-2นะครับคู่นี้แลกข้ามหัวแป้นะครับ รุ่งพัฒนาการครับฝั่งนี้นะครับ วันนี้มาเสื้อสีแดงดำนะครับ ฝั่งโน้นเป็นพ่อค้าตะกร้อครับ โอ้มาครับวันนี้ชาตรีเทวรักษ์ครับมาอยู่ตำแหน่งตัวเปิดนะครับ ล้นนะครับ ยกล้นไปครับลูกแรกครับโด่งสารคามครับ1-0ครับตัดสั้นครับเปิด นะครับ
เอาบังคับยกก็หนิ
ดูกันยาวๆนะครับ ต้นเกมครับ0-1ครับ ชาตรีครับอาศัยลูกเสิร์ฟครับชาตรีนะครับฮอตยังงัดได้อยู่ครับ หน้าซ้ายครับ เอาละครับ ดูครับเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันครับ สวัสดีน้องแป๊ะนะครับอีกครั้งนะครับสวัสดีคุณยงยุทธด้วยครับ สวัสดีป้ายาวนะครับ เข้าช่องกลางมาครับครับโด่งสารคามดันขึ้นไปครับรุ่ง กดลงไปครับเสียครับลูกนี้ สวัสดีพี่ลิสซันแบ็คครับผม แทงมาครับหนุ่ยโอ้โหเปิดไปข้างหลังครับดูฮอตโรยมาสวยครับ ล้นนะครับครับชาตรีต้องยกเองครับ เอาละครับได้แต้มครับ
เลียคือจะดีเนาะ ท่านหัวดีไปเลยเนาะเลียคือจะดีแดกเขาไปเลยเนาะ
1เท่ากันครับ ฝั่งนี้นี่ตีลูกเบอร์ได้นะครับ เอาเปิดไม่ดีแล้วครับโอ้โหพื้นเป็นรองนะครับหนุ่ยหัวระเบิดนะครับ ติดหัวเฉยครับเอ้า โรยมาครับหนุ่ย เอายังไล่ได้อยู่ครับโด่งครับ โอ้โหไม่ทันครับเข้าไม่ทันครับรุ่งพัฒนาการครับ โอ้โหไล่ให้แล้วนะครับจังหวะไหลเข้าไปของโด่งสารคามครับ
กี่แล้ว
2-5-4ไปลองกับใครมาป๋าผมอยู่ข้างบนนะครับ ป๋าต้องทักเลยครับ เนี่ยครับ1เท่ากันครับโด่งสารคามครับไหลไปครับ ในสนามนี่หนุ่ยหัวระเบิดครับพื้นเป็นรองเขาหมดเลยนะครับ <laughs>
เขาเจอมันมากบาง
1 เท่ากันครับดูชาตรีโยงหลังอย่างเดียวครับเอาครับฮอต โรยห่างครับ ตีครับติดเข่าครับโด่ง เอาโอ้โหครับ2-1ครับ เอารับลั่นมาครับหนุ่ย เอาละครับโอ้โห เหลี่ยมนี้ครับต่อ 3-2 ครับ งานยากนะครับ ทางนี้ครับ ตัวยกนี้แน่นๆเลยครับสองคนครับฝั่งนี้ครับ3-1ครับ โป่งมาอีกครับหนุ่ยเข้าทันไหมครับโอ้โหฮอตวิ่งหน้าวิ่งหลังครับ เกมเปิดหนุ่ยหัวระเบิดครับโอ้โห1-3ครับ ฮอตครับเจาะไม่เข้านะครับลูกเสิร์ฟนะครับ หยอดครับไม่เนียนครับรุ่งโดนทำโทษหรือเปล่าครับหนุ่ย เอาครับ ขยับแต้มเหมือนกันครับฝั่งโน้นครับ2-3ครับ มาที่โด่งนี้ครับ ห่างครับ โอ้โหหนุ่ยไม่เปิดครับลูกนี้ไม่ช่วยเก็บครับนี่นะครับพื้นครับ พื้นเกมรับครับ3-2ครับโยงไปอีกครับโอ้โยงสูงนี่จริงครับ ห่างครับ กดครับเข่าได้ครับ เอาไหลเลยครับส่งเข้าหัวเสาเลยครับโด่งสารคามครับ นี่2-2ก็ตีก็สูสีนะครับผมว่านะครับ ว่าต่อให้3-2ครับ มาหนุ่ยตียอด ตากหลังเท้าได้นะครับ ดูครับ ติดเกี่ยวครับหนุ่ยครับต้องช่วยตัวเองครับช่วยเหลือตัวเองครับ โอ้ยืนตัวแข็งครับชาตรี โดนอัดไว้ครับเต็มลำตัวครับ 2-4ครับมา ตัดยอดครับชาตรีเปิด ต้องถอยมาฉากออกมาครับรุ่ง กดช่องกลางครับติดซ้ายฮอต โอ้ยซ้ายทางนี้ไม่แข็งแรงครับ โอ้โหครับ ยังหนีไม่ห่างครับแต้มเดียวครับ
ฮัลโหล ต้น
3-4นะครับครับฮอต เปิดได้เข่าครับโด่ง ไหลไปครับ ล้นครับเอาครับเต็มแต้มหรือเปล่าครับ ตีหน้าซ้ายครับโอ้ ครับ4 เท่ากันครับ
มันต้องยกแก้วด้วยนะเอาใหม่ดิ
4 เท่าครับไล่ขวาเลยครับชาตรี ยกเข้าไปครับ ตีบิดเหมือนกันครับเอาครับตีสวยครับลูกนี้
หนึ่งสอง
ยังอยู่ที่4-4นะครับซ้ายครับฮอต แก้มา
ต้นก็ไม่ยกแก้ว
ออกนะครับ
ต้น ยกแก้วหน่อย
กลับขึ้นนำอีกครั้งครับฝั่ง3คนนะครับ5-4ครับซ้ายครับ พอขาตะก็ โหลยมาสวยครับ โอ้โห คุณสุพลกลมเกลียวนะครับสนามที่ไหนครับศรีนครินทร์64นะครับ เยื้องโนโวเทลบางนานะครับผม มาห่างครับยอดครับเอาหนุ่ยเปิดได้ครับ ฮอตโรยขึ้นมา ตีอัดชาตรีครับโอ้โห เอาครับแต้มเท่ากันอีกครั้งครับ เอาพอเบียดเบียดครับเริ่มยกห่างครับโด่งสารคามครับ เกมเสิร์ฟฮอตออนุชครับ5 เท่ากัน เจาะกลางครับ หลายดีครับ โอ้โหยังติดเกี่ยวครับฮอต โอ้ เอาครับชาตรีเทพรักษ์ครับ รับหน้าที่เสิร์ฟครับ โด่งมาครับ ไม่ถึงหลังดีครับเอาครับ ช่องกลางครับ
ต้องให้ยืนสอง
<laughs> จังหวะการตีนี่รุ่งพัฒนาการนี่กดได้บางได้แรงกว่านะครับ หนุ่ยเนี่ยเหมือนต้องดึงพละกำลังออกมานะครับ ฝั่งนี้ยืนรับ2คนนะครับโอ้โห ไม่ใช่งานง่ายนะครับ ดูครับบิดดีครับ ตีตัวเบากว่านะดูพลิ้วกว่านะครับสำหรับรุ่งพัฒนาการครับ5-5ครับมาเสิร์ฟเองครับ รอทำนะครับแต่ว่าขอเสิร์ฟหน่อยครับ เอาครับฮอตเอาไปไหนครับ ยอดครับ เอาครับชาตรีเปิดไม่ออก เอาตักด้วยหลังเท้าครับฮอตโอ้ห่างครับ เอาครับเริ่มเบี้ยวครับฮอต ร้อนครับ เอาใหม่ครับ โอ้โหล็อกเกมเสิร์ฟไปได้ครับ โอ้โหยกเบี้ยว2ลูกครับ พ่อค้าตะกร้อครับ ยังอยู่ที่5เท่ากันครับพลิกเน็ตมา โอ้โหเจาะช่องกลางครับเอา พลิกขึ้นนำครับฝั่ง2คนครับ ฮอตกับหนุ่ยหัวระเบิดครับ6-5นะครับ มาหน้าขวาชาตรีก็เปิดนะครับโด่ง ห่างครับ แม่แต่ตีดีครับลูกนี้ลูกมันสูงนะครับ5-6ครับชาตรีเทพรักษ์ครับ ฮอตโรยสวยครับลูกนี้ โอ้โหเพิ่งจะเปิดดีแล้วยกนิ่งนะครับ อยู่ที่ลูกเปิดนะครับเกมเปิดโดนโยงหลังนี่โอ้โหดิ้นเหมือนกันครับหนุ่ยหัวระเบิดครับ6-5ตัดหน้าขวาอีกครับไม่ข้ามนะครับ5-6ครับ รุ่งมาเสิร์ฟเองครับช่องกลางครับ ยกไหลครับโหลนนะครับ เอาครับ แก้ไปครับ ไหลมาใหม่ครับ โอ้โหไม่เป็นแต้มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เกมเขาเดินเร็วนะครับ ไม่ ดึงช้านะครับไม่ได้อ่าน คอมเมนต์ด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ อดิศรหนูสินจัดบ่เฮา โอ้ยครับไปอีกหนึ่งแต้มครับฝั่ง2คนครับ ไฟรถครับเบรกเกมสักครู่ครับ มาครับต่อครับ7-5นะครับ ฮอตอ่อนนุชครับตัดยอดไม่ข้ามนะครับ ต้องวัดเอาครับ5-7นะครับชาตรี เอาแทงไม่ผ่านหัวครับลูกนี้เอาครับ โรยครับ เก็บได้ครับโอ้โหโด่งครับ เข้าไม่ทันครับ ฮอตยังเก็บได้อยู่ครับ โอ้โหตีไล่เสามาเลยครับ เข้าไม่ทันครับชาตรีเปิดไปครับ เปิดพุ่งไปนิดนึงครับ ยังอยู่ที่7-5ครับ ครับโด่งสารคาม ดันไปครับ โอ้ยครับติดลูกนี้ครับหายเลยครับ น้องเก่งยังมีอีกหลายคู่ไหม มี คู่ในรายการนี่คู่ที่3หรือ4เองนะครับคู่ในรายการครับวันนี้11คู่นะในรายการนะครับ เอาเกี่ยวได้ครับชาตรี เบอร์ได้นิดหนึ่งครับโอ้โหโดนนิดหนึ่งนะครับลูกนี้ เอา ขยับแต้มครับ6-7นะครับ โยงหลังครับ ฮอต โอ้ยสะกิดเหมือนกันครับ สวัสดีคุณสมบูรณ์นะครับใช่ไหมเอ่ยมีใสๆไหมครับมือ เป็นไปได้หมดครับช่องกลางครับชาตรีต้องยกครับ เอาครับเกี่ยวได้ครับฮอตโลยมาครับ ห่างครับต้องแก้ครับเอาใหม่ครับตั้งลำใหม่ ครับ นี่ครับโดดได้สูงกว่านะครับรุ่งพัฒนาการนะครับ ลูกเบอร์ก็เลยเอาถึงนะครับ6-7นะครับชาตรีเข้าช่องกลางครับซ้ายไปไหนครับ ยกซ้ายมา หยอด ตักด้วยหลังเท้าครับชาตรียกซ้ายบ้างครับโอ้โห โชว์เหลี่ยมซ้ายแล้วหลังเท้า มายังไงโอ้โหหนุ่ย เสียดายครับ โอ้โหสะบัดไม่ข้ามครับ7เท่ากันครับ โอ้โห นี่ครับยกให้เป็นคู่เอกครับคู่นี้มันตำนานโอ้โหนักกีฬาครับมีแต่ชื่อเสียงนะครับ มีชื่อมีเวทนะครับ ถือว่า ผ่านประสบการณ์กันมาเยอะนะครับดู รุ่งพัฒนาการครับโอ้โหอดีต เอาล้นมาครับโอ้โหแปรมาครับ นี่ครับ พวกนี้ครับผ่านเสรีไทยมาทางนั้นนะครับ สวัสดีน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์วันเสาร์ครับอ่อยให้พี่ด้วยนะครับ ไหลไปครับ ลุ่งดูครับ ล้นแบบนี้ครับสบายครับสกิด7-8ครับ แต้มเท่าแป๊บเดียวครับเขาแซงอีกแล้วนะครับโอ้โหทันไหมครับหนุ่ย ไม่โดนครับ แม่ ยกเพี้ยนครับ ครับฮอตออนนุชครับเสิร์ฟครับ8-7ครับ เข้าช่องกลางครับ โอ้โหดีนะออกหลังนะครับ อ่อนให้หน่อยนะครับโอ้โห โอ้ยกลูกนี้ ไม่เหลือแล้วครับแบบนี้นะครับ ผมยังไม่เคยซ้อมรวมกันเลยนะ3คนเอาจริงๆครับที่ลงรายการนะครับ <laughs> มีแต่เตะฝั่งตรงข้ามกันครับ สวัสดีพี่อนันต์อีกครั้งนะครับ8-7ครับฮอตออนนูต เข้าช่องกลางครับโด่งสารคามเอายังไงโอ้ติดกองเชียร์ โอ้โหครับ เกือบเสียนะครับ7-8นะครับ โยงหลังอีกครับครับหนุ่ย โหลนนะครับ ฟาวครับโอ้โหตีลงไปแล้วครับ
นะครับฟาวนะครับ
เบรกไม่ทันครับ
พลาดโอกาสตามตีเสมอนะครับ
8-7 ครับ
สวัสดีน้องสมาร์ทนะครับเข้ามารับชมนะ
ครับฮอตอนุชเซิร์ฟครับ
แต่นะครับ8-7อยู่
มาที่โด่งสารคามครับ ไหลไปครับรุ่งพัฒนาการกดครับ โอ้โห
เอานะครับ
สวัสดีน้องยาวนะครับสวัสดีโปรไทยด้วยครับ แล้วก็ไม่มีเวทนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนแอดมินนะครับ
แต้มนะครับ7-8นะครับ
อยู่เป็นเจ้าบ้านก็ต้องอ่อยให้หน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับไม่งั้นไม่มีราคาเล่นนะครับ น้องแบงค์นะครับ วันเสาร์นี้จะไปเยือนให้นะครับสักสองเหลี่ยมนะครับ
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งนะครับ
8-7ครับพ่อค้าตะกร้อว่าไงเข้าช่องกลางมาครับ ดูว่าลูกนี้โอ้โห ต้องรอมอบครับฝั่งโน้นครับยกแบบนี้ครับ7-8ครับ ลงหลังอีกครับ ลูกนี้ยกไม่ถึงนะครับ
นะครับเป็นแต้มตามตีเสมอจนได้นะครับ
ตีเสมออีกครั้งครับโอ้โห ยกไม่ถึงครับน้องฮอตครับลูกเมื่อสักครู่ครับ
สวัสดีพี่
แต่เท่ากันครับชาตรีตัดหน้าซ้ายเปิดได้สวยครับดูลูกยกครับ
ยกมาหน่วยหัวระเบิด
นี่ครับ
ร้อยนะครับ
เปิดนิ่งเปิดเข้าจังหวะยกนี่ก็ยก ปริมเน็ตแล้วไม่ได้เกี่ยวครับนะครับ
เกมที่สูสี8-8นะครับ
8-8ครับ พลิกเน็ตมา โอ้โหครับโด่งสารคามครับลูกนี้ครับ ปล่อยหลุดไปได้ง่ายๆครับลูกนี้นะครับ แม่เหมือนจะหลอกไปทางซ้ายนะครับ
มาเจาะช่องกลางลูกมัน
ขึ้นนำอีกครั้งครับ9-8ครับโอ้โห ตัดหยอดครับชาตรีเปิดทันไหมเอาครับรุ่งพัฒนาการ เอาได้ครับ รอทำนะครับรุ่งพัฒนาการครับยืนรับ2คนนะครับฝั่งนี้นะครับ เสิร์ฟได้หมดนะครับ8-9ครับ เอาฮอต เอาซ้ายครับต้องยกซ้ายแล้ว อุ้ยตีลูกนี้โอ้ยไม่กดครับ โอ้ลูกนี้หนุ่ยกดไม่ได้ครับ แต้มเท่าอีกครั้งครับ9เท่ากันนะครับโอ้โห สูสีจริงๆครับคู่นี้นะครับ
ฝั่งนี้แพ้ผมหนีนะครับ ไปเลยผมครับไปตามนะครับผู้หญิงเสนา
9เท่ากันครับชาตรีเสิร์ฟนะครับ
หยอดไปนะฮะ
ตี ครับ บอกพี่เธอยืน ใกล้ๆลุงครับ <laughs> มีรหัสโค้ดลับอะไรหรือเปล่า9 เท่ากันครับฮอต ทิกเน็ตอีกแล้วครับดูครับลูกเสิร์ฟนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับลูกเสิร์ฟครับหมุนๆมาครับเลียดๆมานะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟแบบนี้ปราบเซียนมาเยอะเลยครับ10-9นะครับ แม่ ถือแต้มนำตลอดนะครับ เสิร์ฟต่อครับ ตัดหน้าขวาชาตรีเปิดไม่ออกแล้วครับดูลูกยกครับ โอ้โหครับ9-10ครับ เอาครับเบรกเกมก่อนครับ เอาครับ9-10ครับ ไปครับ ซ้ายครับดูฮอตอ่อนนุชโหลยมาครับหนุ่ยหัวระเบิด ติดเกี่ยวครับโอ้โหตีมาตรงแปรนะครับ ไหลไปหัวเสาครับเกมเกี่ยวไม่มีครับฝั่งโน้นนะครับ งั้นฮอตก็ต้องเกี่ยวคนเดียวนะครับ เสมอเท่ากันครับแต้มนะครับโอ้โห สูสีเหลือเกินครับ10 เท่ากันครับชาตรีเทพรักษ์ครับ เสิร์ฟไปครับ ออกนะครับ เกี่ยวได้ครับเกี่ยวด้วยซ้ายครับชาตรีครับ10 เท่ากันครับ ฮอตมาที่ชาตรีครับ โด่งยกถอยหลังครับยกถอยหลัง ติดเกี่ยวครับโอ้โหวิ่งไล่มาครับหนุ่ยหัวระเบิดตีแก้มาก่อนครับ ไหลไป โอ้ย โอ้ยหลังเท้าครับ เปลี่ยนส่งครับ
ลองค่ำ กำลังดัง
10 เท่ากันชาตรียกหลังครับหนุ่ยเอาครับลูกยกว่าไงฮอตอนุช โอ้โห โอ้โหชาตรีพลักเทพรักษ์ครับเกี่ยวหน่อยครับ แม่มันถ้า อาทิตย์ก่อนนี่ถ้าฮอตอนุชยกให้คนกรุงเทพเราได้แบบนี้นะครับโอ้โหได้สู้ครับป่าเตี้ยพระราม 3ครับ
ลูกพระคเนศ
10 เท่ากันครับ ช่องกลางแล้วครับเปิดด้วยหัวครับโด่ง เปลี่ยนส่ง ทักทายหนึ่งคาราโอเกะนะครับ ยังอยู่ที่10เท่ากันครับ ออกนะครับโอ้โหเสิร์ฟ เสียติดกันเลยครับชาตรีครับ มาดูพ่อค้าตะกร้อบ้างครับ โยงหลังครับโด่ง ห่างครับ โอ้โหเกี่ยวแหมหลุดไปนิดเดียวครับ
เฮ้ยเขาจะขยับเพจเอาไปเล่นกับนักกล้องก็พอแล้วเราน่ะ
รุ่งพัฒนาการครับตัวทำครับมาเสิร์ฟบ้างครับ
กับนักกล้องหาเซตแค่นักกล้องหาเซตเนาะเพื่อนเนาะได้ขามหัวเนาะ ตะกล้องก็ได้เนาะ
เสิร์ฟโอ้ง่ายไปครับลูกเสิร์ฟครับเอาครับ จะไปปิดเส้นขวาครับ แอดมินอิ๋วครับไปอิ๋วครับ <laughs> น่าจะอยู่ฝั่งนู้นครับ ยังอยู่ที่10เท่าครับมาเจาะมหาชาตรีครับเปิดดีเหลือเกินครับ โอ้โหเกมเกี่ยวครับ ฮอตอ่อนนุชนี่ต้องมาเกี่ยวอยู่ตรงหน้าหนุ่ยหัวระเบิดครับ เอาครับพี่ก้องมือสามหมอครับมาเทนลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหเน็ตไอดอลเราครับ นี่ครับ โอ้พี่เอดูครับ ไม่ธรรมดาครับ10เท่าครับ ดูครับซ้าย ห่างหรือเปล่า ติดเกี่ยวครับ โอ้ เอาขึ้นแทนก่อนครับฝั่งนี้ครับเกมเกี่ยวครับ โอ้หนุ่ยหัวระเบิดครับเลือกจะมาท่านซ้ายนะครับ แม่เน็ตไอดอลครับมา train ลูกเสิร์ฟครับ ครับต้องเบรกเกมครับฝั่งโน้นนะครับ สำคัญเลยครับแต้มนี้นะครับ โมเมนตัมครับโอ้โหมาอยู่ฝั่งเสิร์ฟครับ
อีกสี่แต้มผมแตก
ฮอตอ่อนนุช เกี่ยวได้อีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยลูกนี้ห่างนะครับ หน่วยตีไม่ลงครับ โอ้ฝั่งสามเอาชนะไปครับโอ้เบียดไปเบียดมาครับแต่ว่าถือว่าสนุกนะครับคู่นี้นะครับ โอ้โหอยากจะแก้ 2-2 ครับหนุ่ยหัวระเบิดนะครับ โอ้โห โอ้โห พลิกไปพลิกมาครับเอาครับตัดคลิปไปก่อนครับผม